ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
เรื่องของไขมันดีเนี่ยผมว่าหลายคนยังงงๆกันอยู่เลยใช่ไหมครับว่าตกลงมันต้องกินยังไง กินตอนไหนกันแน่ เอาล่ะ วันนี้เรามาไขข้อข้องใจเรื่องนี้กันแบบเคลียร์ๆชัดๆไปเลยดีกว่าครับ ใช่เลยครับ นี่แหละคำถามสำคัญเลยคือ หลายคนก็รู้แหละว่าต้องกินไขมันดี แต่ที่ไม่แน่ใจก็คือเมื่อไรและก็อย่างไรถึงจะดีที่สุด ซึ่งวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ โดยอิงจากแนวทางของคุณหมอพัชชา พุทธายะ โอเคครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลย หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือมื้ออาหารแรกของวันเนี่ยแหละครับ เราต้องมองว่ามันเป็นมื้อที่เน้นให้พลังงานกับร่างกายเป็นหลักเลย เป้าหมายของมื้อแรกนี้ชัดเจนมากๆครับ ก็คือเราจะใช้พลังงานจากน้ำมันคุณภาพสูง หรือที่เรารู้จักกันในชื่อน้ำมันสกัดเย็นเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานหลักเลย ซึ่งมันคือการเปลี่ยนมุมมองจากการรับพลังงานจากพวกคาร์โบไฮเดรตแบบที่เราคุ้นเคยกันไปเลยนะครับ ทีนี้แล้วสัดส่วนที่ว่าเนี่ยมันต้องเป็นยังไงสำหรับน้ำมันพืชสกัดเย็นในมื้อแรกนะครับ สูตรที่เขาแนะนำเลยก็คือ ไขมันอิ่มตัว 30%ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวอีก 50%แล้วก็ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน 20%ครับผม คือสัดส่วนนี้แหละครับที่เขาคิดมาแล้วว่ามันจะทำให้ร่างกายได้รับพลังงานที่สมดุลที่สุด แล้วเราจะจัดจานกันยังไงดีล่ะ ลองนึกภาพตามกันนะครับ เริ่มจากเอาโปรตีนกับผักใบสดเนี่ยมาเป็นเบสของจานก่อนเลย จากนั้นก็เพิ่มพวกผักหัวที่เอาไปนึ่งหรืออบจนนิ่มๆเข้าไป เติมรสชาติอีกนิดด้วยผักดอง แล้วก็ทีเด็ดสุดท้ายเลยครับ ราดด้วยน้ำมันสกัดเย็นสูตรที่เราผสมเตรียมไว้นี่แหละครับ โห แค่นี้ก็อร่อยแถมยังได้พลังงานเต็มๆแล้วครับ และนี่คือกฎเหล็กข้อสำคัญที่สุดเลยครับ ย้ำเลยนะครับว่าสำคัญมาก ก็คือสำหรับมื้อแรกเนี่ยเราจะต้องงดคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่มาจากแป้งทุกชนิด โดยเด็ดขาดเลยทำไมล่ะ ก็เพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยหันไปดึงพลังงานจากไขมันดีที่เราตั้งใจกินเข้าไป ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยยังไงล่ะครับ เอาล่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าต้องกินอะไรบ้าง แต่คำถามต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ แล้วจะปรุงยังไงดีล่ะ ที่ไม่จะทำให้ไขมันดีๆของเราเนี่ยมันสลายไปกับความร้อนซะก่อน มาครับ เดี๋ยวมาดูเคล็ดลับกัน ถ้าอยากกินของทอดนะครับ ทางเลือกที่ดีที่สุดเลยก็คือใช้หม้อทอดไร้น้ำมันไปเลย หรือไม่ก็ใช้กระทะเหล็กหรืออลลอยแบบที่ไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้ แต่ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ให้ใช้เนยใสหรือที่เรียกว่ากีเนี่ยพ่นบางๆ นิดเดียวพอ แล้วก็ใช้วิธีจี่ด้วยไฟอ่อนๆ แทนการทอดแบบเดิมๆครับ ส่วนเมนูผัดเนี่ยมีเทคนิคที่น่าสนใจมากๆเลยครับ คือแทนที่เราจะเอาน้ำมันลงไปผัดกับความร้อนตรงๆ ใช่ไหมครับ ไม่ทำแบบนั้นครับ ให้เราผัดอาหารกับน้ำเปล่าก่อน ผัดจนสุกเลยนะ พอสุกแล้วก็ปิดไฟ แล้วค่อยเอาน้ำมันสกัดเย็นของเราเนี่ยมาราดแล้วก็คลุกเคล้าทีหลัง วิธีนี้แหละครับ ที่จะช่วยเซฟสารอาหารดีๆ ในน้ำมันไว้ได้แบบครบๆเลย อ้าว แล้วถ้าอยากจะทำเมนูที่มันต้องใช้ความร้อนสูงๆอย่างไข่ดาวล่ะ จะทำยังไง ไม่ต้องห่วงครับเรามีตัวเลือกที่ทนความร้อนได้ดีเยี่ยมเลย อย่างเช่น เนยใสหรือกีที่พูดไปเมื่อกี้ หรือจะใช้เนยสดก็ได้ หรือแม้กระทั่งหัวกะทิก็เอามาใช้ทอดแทนได้เหมือนกันครับ นอกจากวิธีที่ว่ามาทั้งหมดนี้นะครับ จริงๆ แล้ววิธีปรุงอาหารแบบ basic basic ที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ยก็ยังใช้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการปิ้ง การย่าง การอบด้วยไฟแรง หรือจะเป็นวิธีที่ใช้น้ำอย่างการต้ม การนึ่ง การลวก ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับมื้อแรกทั้งนั้นเลยครับ เอาละครับ จบไปแล้วสำหรับเรื่องของมื้อแรก จะเห็นเลยนะครับว่าปรัชญาของมื้อแรกกับมื้อเย็นเนี่ยมันต่างกันคนละขั้วเลย คือมื้อแรกเน้นเป็นพลังงานหลักใช่ไหมครับ ส่วนมื้อเย็นเนี่ยจะเป็นเรื่องของพลังงานเสริม มาครับ มาต่อกันที่มื้อเย็นกันบ้างดีกว่าสำหรับมื้อนี้เนี่ยบทบาทของไขมันจะเปลี่ยนไปเลยครับ จากพลังงานหลักจะกลายเป็นพลังงานเสริม แล้วก็เน้นการรับสารอาหารจากไขมันที่อยู่ในรูปแบบดั้งเดิมตามธรรมชาติของมันจริง ๆ สำหรับมื้อเย็นนะครับเราจะเน้นไปที่ไขมันที่มันมาจากแหล่งธรรมชาติแบบตรงๆเลย หรือที่เขาเรียกว่า whole form fat นะครับ ลองนึกภาพตามนะฮะ คืออาหารที่มีไขมันดีๆ อยู่ในตัวมันเองเลย อย่างพวกเนื้อมะพร้าว กะทิอะโวคาโด มะกอกดอง หรือบรรดาถั่วเปลือกแข็งต่างๆ คือเรากินเข้าไปทั้งอย่างนั้นเลย โดยที่ไม่ต้องผ่านการสกัดออกมาเป็นน้ำมัน และก็เพราะว่าเราต้องการไขมันจากตัววัตถุดิบโดยตรงแบบนี้แหละครับ ดังนั้นหัวใจสำคัญของการทำอาหารมื้อเย็นก็เลยกลายเป็นการปรุงอาหารที่ไม่ต้องเติมน้ำมันสกัดใด ๆ เข้าไปเพิ่มเลย ดังนั้นนะครับวิธีการปรุงสำหรับมื้อเย็นเนี่ยก็จะเน้นไปที่เทคนิคที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเป็นหลักเลย ไม่ว่าจะเป็นเมนูที่ไม่ต้องใช้ความร้อนสูงมากอย่างพวกยำต่างๆ หรือวิธีที่ใช้น้ำเป็นตัวกลางอย่างการลวกการต้ม การนึ่ง การเคี่ยว ไปจนถึงการอบด้วยไฟอ่อนๆก็ได้ครับ ยังไม่หมดนะครับ ยังมีทางเลือกอร่อยๆอีกเพียบเลย อย่างเช่น พวกแกงกะทิ อันนี้เราก็ได้ความมันเต็มๆจากธรรมชาติเลยใช่ไหมครับ หรือจะเป็นการรวนเนื้อสัตว์ให้ไขมันของมันออกมาเอง หรือแม้กระทั่งการปิ้งการย่างง่ายๆ บนกระทะแห้งๆ ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมสำหรับมื้อเย็นทั้งนั้นเลยครับ เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเก็บตกเคล็ดลับสำคัญๆกันอีกนิดหน่อย พร้อมกับสรุปภาพรวมทั้งหมดอีกทีหนึ่ง เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนแล้วก็นำไปปรับใช้กันได้ง่ายขึ้นครับ มีเคล็ดลับพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำกันครับ นั่นก็คือน้ำมันหมูที่เราเจียวใช้เองที่บ้านนี่แหละครับ คือเจ้านี่เนี่ยเป็นไขมันจากสัตว์ที่ทนความร้อนได้ดีมากๆเลย เหมาะที่จะเอามาใช้ปรุงอาหารบางเมนูแทนน้ำมันพืชได้เลยครับ แต่มีข้อควรระวังสำคัญอยู่อย่างหนึ่งครับ คือน้ำมันหมูที่เขาเจียวขายตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะมีการเติมเกลือ ขัดขาว น้ำตาล หรือบางทีก็มีผงปรุงรสเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นการที่เราเจียวใช้เองที่บ้านเนี่ยจะเป็นทางเลือกที่ดีแล้วก็ปลอดภัยที่สุดครับ และนี่ก็คือตารางสรุปทั้งหมดเลยครับ เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นกลยุทธ์ไขมันสำหรับ 2 มื้อแบบชัดๆ เลย ตั้งแต่วัตถุประสงค์ แหล่งที่มาของไขมัน ไปจนถึงวิธีการปรุง เรียกได้ว่าเป็นเหมือนคัมภีร์ฉบับย่อเลยก็ได้ครับ ช่วยให้เราจำหลักการทั้งหมดนี้ได้ง่ายขึ้นเยอะเลย ดังนั้นถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญที่สุดที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้เลยนะครับ ก็คือว่าการกินไขมันดีเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรากินไขมันชนิดไหนเท่านั้น แต่มันยังรวมไปถึงเมื่อไหร่และอย่างไร คือเวลาและวิธีการที่เรากินมันเข้าไปด้วยนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันต่อนะครับว่า แนวทางการกินไขมันแบบที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้เนี่ยมันเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนหรือเปล่า แล้วเราจะสามารถนำไปปรับใช้อย่างไรได้บ้าง เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเองครับ
สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่ารู้กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนยังสงสัยกันเยอะเลย ก็คือเรื่องไขมันนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่แบบถามกันมาตลอดเลยนะคะ ว่ากินยังไงดี
กินแบบไหนดี แบบไหนเลี่ยง ปรุงยังไงกินตอนไหน โอ้โหคำถามเยอะมากจริง ๆ ครับสำหรับคนรักสุขภาพเนาะ
ค่ะ เพราะมันกระทบสุขภาพโดยตรงเลยเรื่องพลังงานเรื่องอะไรต่างๆ ด้วย
วันนี้เราเลยจะมาลงรายละเอียดกันครับ จากแนวทางที่น่าสนใจมาก ได้มาจากการเรียบเรียงเนื้อหาไขมันดีวิถีกินเพื่อสุขภาพ อ้างอิงจากคำแนะนำของคุณหมอภทรพุทธายะ เรียบเรียงโดย แอดทัช
อืม ค่ะ
เราจะเน้นเลยว่าเอาหลักการไขมันดีเนี่ยมาใช้จริงในมื้ออาหารประจำวันทำยังไงได้บ้าง
ใช่ค่ะ คือเป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากให้เข้าใจวิธีการเลือกจัดสรรไขมันในมื้ออาหาร โดยเฉพาะมื้อแรกของวันกับมื้อเย็น ให้มันสอดคล้องกับแนวทางนี้ค่ะ เพื่อสุขภาพแล้วก็เรื่องพลังงานด้วย
เอาละครับ มาดูกันเลย จุดที่ผมว่าน่าสนใจมากจากข้อมูลชุดนี้คือ เขาเสนอเหมือนเป็นกลยุทธ์เลยนะ ในการกินไขมันที่ต่างกันชัดๆ ระหว่างมื้อแรกกับมื้อเย็น
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่บอกดีไม่ดี
ใช่ ไม่ใช่แค่นั้น แต่เป็นการวางโครงสร้างตามเวลาเลย อยากรู้แล้วครับว่าในทางปฏิบัติเนี่ยทำยังไงได้บ้าง เริ่มที่มื้อแรกก่อนเลย แหล่งข้อมูลบอกว่าต้องใช้ไขมันดีจากน้ำมันสกัดเย็นเป็นพลังงานหลักให้มากที่สุด ตรงนี้มันยังไงนะครับ
ค่ะสำหรับมื้อแรกนะคะ ตามข้อมูลเนี่ยเขาให้เน้นใช้น้ำมันพืชสกัดเย็น ก็คือน้ำมันที่ไม่ผ่านความร้อนสูงตอนสกัด เพื่อให้สารอาหารคุณภาพไขมันมันยังดีอยู่
อ๋อ สกัดเย็น
ค่ะ แล้วเขาระบุสัดส่วนด้วยนะคะ ชัดเจนมาก คือแนะนำว่าไขมันอิ่มตัว ต่อไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวหรือ MUFA เนี่ย ต่อไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนหรือ PUFA ควรจะเป็นประมาณ 30 50 20 ค่ะ
โหละเอียดขนาดนั้นเลย 30 50 20 นี่เน้น MUFA เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วจะใช้ยังไงครับเนี่ย ต้องมานั่งตวงผสมกันเหรอครับ
อ๋อ ไม่ขนาดนั้นค่ะ คือวิธีหลักๆที่เขาแนะนำนะคะ ก็คือเอาน้ำมันสกัดเย็นพวกนี้แหละค่ะ อาจจะเลือกชนิดที่สัดส่วนมันใกล้เคียงหรือผสมกันก็ได้ เอามาทำเป็นน้ำสลัด
อ๋อทำน้ำสลัด
ค่ะ แล้วก็กินกับพวกโปรตีน ผักใบสด แล้วก็มีผักหัวที่นึ่งหรืออบให้สุก แล้วก็อาจจะมีผักดองด้วยนิดหน่อยค่ะ
แปลว่าเน้นกินแบบไม่ผ่านความร้อนเป็นหลักเลยอย่างน้ำสลัดนี่ชัดเจน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกจุดที่เขาเน้นมากๆมากๆเลยนะคะ น่าสนใจคือมื้อแรกเนี่ย ไม่ควรกินคาร์โบไฮเดรตจากแป้งเชิงซ้อนใด ๆ เลย
อ้าว มีเรื่อง carb ด้วยครับที่ว่าไม่ควรกินแป้งเชิงซ้อนในมื้อแรกนี่ คือหมายถึงพวกข้าวกล้องโฮลวีตธัญพืชอะไรพวกนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ กลุ่มนั้นเลยค่ะข้าวกล้องขนมปังโฮลวีต
แล้วพอจะมีเหตุผลไหมครับว่าทำไมเขาถึงแนะนำให้เลี่ยงพร้อม ๆ กับเน้นไขมันแบบนี้
ในแหล่งข้อมูลที่เราดูมานะคะ ไม่ได้อธิบายเหตุผลลึกๆไว้ค่ะ แค่ระบุเป็นแนวปฏิบัติไว้เลยว่า ตามแนวทางนี้ไม่ควรกินในมื้อนี้ค่ะ
อ๋อ ชัดเจนครับ เรื่องไม่ใช้ความร้อนเลี่ยงแป้ง แต่ว่าถ้าวันไหนอยากกินอะไรผัดผัดทอดทอดๆมื้อเช้าบ้างล่ะครับ คนเราก็คงไม่ได้กินสลัดทุกวันเนาะ แนวทางนี้มีแนะนำเรื่องใช้ความร้อนกับไขมันมื้อแรกไหมครับ หรือว่าห้ามเลย
อ๋อ มีค่ะ มีคำแนะนำอยู่ แต่ก็จะเน้นเทคนิคที่ลดการใช้น้ำมัน หรือว่าเลือกไขมันที่เหมาะสมนะคะ อย่างถ้าเป็นการทอดเนี่ย ก็แนะนำให้ลองใช้หม้อทอดลมร้อนไปเลย
หม้อทอดลมร้อน
ค่ะ อันนั้นแทบไม่ต้องใช้น้ำมันเลย หรือถ้าจะใช้กระทะ ก็เป็นพวกกระทะเหล็กกระทะอลอย ที่อาจจะทอดแบบไม่ใช้น้ำมัน หรือแค่ทาน้ำมันบางๆ หรืออาจจะใช้สเปรย์เนยใส กีอะค่ะ แล้วใช้ไฟอ่อนๆ ค่อยๆ จี่เอา
หม้อทอดลมร้อนนี่น่าสนใจครับ และถ้าผัดล่ะครับ หรือทอดไข่ดาวไข่เจียว อันนี้ดูจะเลี่ยงน้ำมันยากหน่อย
ค่ะ ถ้าเป็นการผัดหรือทอดไข่ในมื้อแรกนะคะ แหล่งข้อมูลเขาแนะนำให้เลือกไขมันที่ทนความร้อนได้ดีหน่อย มีจุดเกิดควันหรือ smoke point สูงๆ ค่ะ
อ๋อ
ตัวเลือกที่แนะนำก็คือเนยใสหรือกีค่ะ อันนี้คือไขมันเนยล้วนๆเลยที่เคี่ยวเอาน้ำกับของแข็งออกไปแล้ว มันจะทนร้อนได้สูงมาก หรืออาจจะใช้เนยสด butter คุณภาพดีก็ได้ค่ะ
เนยใสกีหรือเนยสด
ค่ะ แล้วก็ยังมีทางเลือกอื่นอีกนะคะ เช่น ผัดหรือรวนโดยใช้หัวกะทิแทนน้ำมันไปเลย
อืม หัวกะทิ
หรือใช้วิธีผัดด้วยน้ำเปล่าให้มันสุกก่อน แล้วค่อยเอาน้ำมันสกัดเย็นมาคลุกทีหลัง แบบนี้ก็จะได้ประโยชน์จากน้ำมันสกัดเย็นโดยไม่โดนความร้อนตรงๆค่ะ
โอ้โห เทคนิคเยอะเหมือนกันนะ การใช้เนยใส เนยสด หรือหัวกะทิ ผัดน้ำนี่ละเอียดดีอะครับทำให้พอมีทางเลือกสำหรับมื้อเช้าที่ต้องใช้ความร้อนบ้าง แล้วนอกจากผัดผัดทอดๆมีวิธีปรุงแบบอื่นอีกไหมครับสำหรับมื้อแรก
มีค่ะ เขาก็พูดถึงวิธีอื่นที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะตอนโดนความร้อนนะคะ เช่น ปิ้ง ย่าง เผา อบไฟแรง หรือว่าต้ม นึ่ง ลวก พวกนี้ก็ช่วยได้ค่ะ
ครอบคลุมดีครับสำหรับมื้อเช้า ทั้งแบบไม่ร้อน เน้นสกัดเย็น สัดส่วนชัดเจน เลี่ยงแป้ง กับแบบใช้ความร้อน ก็มีเทคนิคมีชนิดไขมันแนะนำแต่พอมาถึงมื้อเย็นเนี่ย รู้สึกว่าแนวทางมันพลิกไปอีกแบบเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ พลิกเลยสำหรับมื้อเย็นนะคะ จุดเน้นจะเปลี่ยนไปชัดเจนเลย คือแนะนำให้กินไขมันดีที่อยู่ในรูปแบบคงรูปและเป็นของสด หรือ raw food อะค่ะ เป็นหลัก เพื่อใช้เป็นพลังงานเสริมนะคะ ไม่ใช่พลังงานหลักเหมือนมื้อเช้า แล้วก็กินให้พอดีพอดี
ไขมันดีแบบคงรูปของสด อันนี้น่าสนใจคำว่าคงรูปนี่หมายถึง ไขมันที่มันอยู่ในตัวอาหารเลย ไม่ได้สกัดเป็นน้ำมันแบบนั้นใช่ไหมครับ มีตัวอย่างไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ มากับแหล่งอาหารธรรมชาติเลย ตัวอย่างที่เขาให้ไว้ก็ชัดเจน หาง่ายๆค่ะ เช่น เนื้อมะพร้าวสด กะทิสดที่ไม่ใช่แบบกล่องที่ผ่านกรรมวิธีเยอะๆนะคะอะโวคาโด ผลมะกอกอาจจะเป็นมะกอกดอง แล้วก็พวกถั่วเปลือกแข็งต่างๆ ค่ะ พวกนัทอัลมอนด์วอลนัทแมคคาเดเมียอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือมื้อเย็นเปลี่ยนจากน้ำมันสกัดมาเป็นกินไขมันในตัวอาหารเลย เป็นพลังงานเสริม แล้ววิธีปรุงอาหารมื้อเย็นล่ะครับ ต่างจากมื้อแรกยังไง
ต่างชัดเจนค่ะ วิธีปรุงที่แนะนำสำหรับมื้อเย็นนะคะ จะเน้นวิธีที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเติมเพิ่มเลยเป็นหลักเลยค่ะ
ไม่ต้องเติมน้ำมันเพิ่ม
ใช่ค่ะ เช่นทำยำต่างๆ ที่ใช้รสชาติจากเครื่องปรุงวัตถุดิบ หรือว่าลวก ต้ม นึ่ง เคี่ยว อบไฟอ่อนๆ หรือทำแกงกะทิก็ได้ค่ะ เพราะมันมีไขมันจากกะทิในแกงอยู่แล้ว
มีอย่างอื่นอีกไหมครับสำหรับมื้อเย็นที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเพิ่ม
มีอีกค่ะ ก็อย่างเช่นการรวนเนื้อสัตว์ด้วยหัวกะทิ หรือรวนโดยใช้น้ำมันที่ออกมาจากตัวสัตว์เอง เช่น รวนหมู รวนเบคอน แล้วก็ปิ้ง ย่าง เผา หรือแม้แต่การจี่บนกระทะไฟอ่อนๆค่ะ สังเกตว่าทั้งหมดคือปรุงโดยใช้ไขมันจากวัตถุดิบ หรือใช้น้ำหรือความร้อนแห้งเป็นหลักเลย
โอ้โห แบ่งชัดเจนจริง ๆ ครับ มื้อแรกเน้นน้ำมันสกัดเย็น 30 50 20 พลังงานหลัก เลี่ยงแป้ง ถ้าปรุงร้อนก็มีเทคนิคเฉพาะ ส่วนมื้อเย็นเน้นไขมันจากของสด มะพร้าวอะโวคาโด ถั่ว เป็นพลังงานเสริม ปรุงแบบไม่ใช้น้ำมัน เอ๊ะ เหมือนในข้อมูลเขามีพูดถึงน้ำมันหมูสั้น ๆ ด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ มีพูดถึงนิดหน่อยเรื่องน้ำมันหมูนะคะ แต่จะเน้นไปที่การเจียวน้ำมันหมูใช้เองมากกว่าค่ะ แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าน้ำมันหมูที่ซื้อจากตลาดทั่วไปเนี่ยผู้ผลิตเขามักจะใส่ส่วนผสมอื่นเพิ่มเข้ามาด้วย เช่น เกลือขัดขาว น้ำตาล หรือผงปรุงรสอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ เหมือนจะบอกเป็นในๆว่า ถ้าจะใช้ทำเองน่าจะดีกว่าควบคุมได้ว่างั้นเถอะนะครับ แล้วเขาได้บอกไหมครับว่าน้ำมันหมูที่เจียวเองเนี่ยควรเอาไปใช้ตอนไหน มื้อแรกแทนเนยใสได้ไหม หรือใช้มื้อเย็น
อันนี้เป็นจุดที่น่าสังเกตเหมือนกันค่ะ คือข้อมูลไม่ได้ระบุชัดนะคะว่าจะเอาน้ำมันหมูเจียวเองเนี่ยไปใช้ในมื้อไหน หรือใช้แทนตัวไหนในโครงสร้างหลักที่แนะนำไว้มื้อแรกเย็น ได้ไหมเหมือนเป็นแค่เกร็ดความรู้หรือข้อควรระวังเฉยๆมากกว่าค่ะ ว่าถ้าจะซื้อสำเร็จรูปให้ระวังส่วนผสมนะทำเองอาจจะบริสุทธิ์กว่า แต่ไม่ได้ถูกจัดวางในกลยุทธ์หลักเหมือนพวกน้ำมันสกัดเย็น หรือไขมันจากอาหารสดค่ะ
เห็นภาพเลยครับ แสดงว่าน้ำมันหมูก็เป็นเหมือนตัวเลือกเสริมที่ต้องดูเรื่องที่มาดีๆ แต่หัวใจหลักจริง ๆ ของแนวทางนี้คือการวางโครงสร้างการรับไขมันให้ต่างกันชัดเจน ระหว่างมื้อแรกกับมื้อเย็น
ถูกต้องค่ะ นั่นคือแก่นเลย มื้อแรก เน้นน้ำมันสกัดเย็น สัดส่วนแนะนำ 30 50 20 เป็นพลังงานหลักส่วนใหญ่ไม่ผ่านความร้อน น้ำสลัด ถ้าใช้ความร้อนก็ต้องมีเทคนิคหม้อทอดลมร้อน ผัดน้ำกะทิ หรือใช้ไขมันทนร้อน เนยใสกี เนยสด กินกับโปรตีนผักสด ผักหัวสุก แล้วก็ย้ำว่าเลี่ยงแป้งเชิงซ้อน
ส่วนมื้อเย็นก็พลิกบทบาทไปเลย
ออก เป็นพลังงานเสริม วิธีปรุงก็เน้นแบบไม่ใช้น้ำมันเติมเพิ่ม ต้ม นึ่ง ยำ ลวก แกงกะทิ รวน ปิ้งย่าง เป็นแนวทางที่ละเอียดแล้วก็คำนึงถึงทั้งชนิดไขมันและช่วงเวลาของวันจริง ๆ ค่ะ
ฟังดูเป็นระบบดีนะครับ แล้วก็เหมือนจะทำตามได้จริง ไม่ใช่แค่บอกลอยๆ ว่ากินไขมันดี แต่บอกเลยว่าแบบไหน ตอนไหน ปรุงยังไง
ใช่ค่ะ ให้รายละเอียดในระดับที่เอาไปปรับใช้ได้ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นก่อนจบเรามาทวนประเด็นสำคัญกันอีกรอบไหมครับ จะได้ชัดๆกันไปเลย
ได้เลยค่ะ
เริ่มที่มื้อแรกนะครับ 1. ไขมันหลัก น้ำมันพืชสกัดเย็น สัดส่วนแนะนำอิ่มตัว เชิงเดี่ยว เชิงซ้อน ประมาณ 30 50 20 2. วิธีใช้ ไม่ร้อน ส่วนใหญ่ไม่ผ่านความร้อน เช่นทำน้ำสลัด กินกับโปรตีน ผักสด ผักหัวนึ่งอบ 3. ข้อควรเลี่ยง เลี่ยงแป้งเชิงซ้อนในมื้อนี้ 4. วิธีใช้ร้อน ถ้าจำเป็นใช้ไขมันทนร้อนสูง เนยใส คี เนยสด หรือใช้เทคนิคเลี่ยงน้ำมัน หม้อทอดลมร้อน ผัดกะทิน้ำ หรือปิ้ง ย่าง ต้ม นึ่ง ลวก
ชัดเจนค่ะ มื้อแรก แล้วมื้อเย็นล่ะคะ
สำหรับมื้อเย็น 1. ไขมันหลัก เน้นไขมันดีจากอาหารสดคงรูปไม่สกัด เช่น เนื้อมะพร้าว กะทิสด อะโวคาโด มะกอก ถั่วเปลือกแข็ง เป็นพลังงานเสริม 2. วิธีปรุง เน้นวิธีไม่เติมน้ำมันเพิ่ม เช่น ยำ ลวก ต้ม นึ่ง เคี่ยว อบไฟอ่อน แกงกะทิ รวน ปิ้ง ย่าง
ครบถ้วนค่ะ แล้วก็เรื่องน้ำมันหมู
ใช่ครับ น้ำมันหมูก็คือ ถ้าซื้อสำเร็จรูปอาจมีปรุงแต่งเพิ่ม เจียวเองอาจจะดีกว่า แต่ข้อมูลไม่ได้ระบุชัดๆ ว่าจะเอาไปใช้ในโครงสร้างหลักนี้ยังไง
การสรุปแบบนี้ทำให้เห็นภาพชัดเลยนะคะ ว่าสองมื้อนี้ต่างกันยังไง
จริงครับ การได้เห็นแนวทางแบบนี้ที่มีโครงสร้างชัดเจน ทั้งเวลาชนิดไขมัน วิธีปรุง อาจจะให้มุมมองใหม่ๆ กับหลายท่านได้เลยนะครับ มันไม่ใช่แค่ดีหรือไม่ดีละ แต่การวางแผนกินไขมันเลย ซึ่งอาจจะส่งผลกับพลังงานในแต่ละวันได้
เป็นมุมมองที่ชวนให้คิดตามแล้วก็วางแผนละเอียดขึ้นจริง ๆ ค่ะ
และพอเราดูละเอียดขนาดนี้ ทั้งชนิดไขมัน สกัดเย็นคงรูป เวลาวิธีปรุง มันก็มีคำถามน่าสนใจต่อนะครับ ถึงแม้จะไม่มีคำตอบในข้อมูลวันนี้ก็เถอะ
คำถามว่าอะไรหรือคะ
ก็คือว่า นอกจากชนิดกับเวลาแล้วเนี่ย คุณภาพกับแหล่งที่มาของไขมันเองล่ะครับ มันจะส่งผลต่างกันไปอีกไหม เช่น น้ำมันสกัดเย็นออร์แกนิกกับทั่วไป ประโยชน์ต่างกันไหม หรือไขมันจากมะพร้าวปลูกในไทยกับนำเข้า หรือกระบวนการผลิตอื่น ๆ นอกจากแค่สกัดเย็นหรือสด มันมีผลต่อคุณค่าหรือประโยชน์ที่เราจะได้รับต่างกันไปอีกหรือเปล่า
โอ้โห คำถามนี้ต่อยอดไปได้ลึกแล้วก็สำคัญมากเลยนะคะ เพราะแน่นอนว่าคุณภาพแหล่งที่มาย่อมมีผลกับองค์ประกอบย่อยๆ อื่น ๆ ในไขมันนั้น ๆ อีกเยอะเลย ทั้งสารต้านอนุมูลอิสระวิตามิน หรือแม้แต่สารปนเปื้อน
ใช่เลยครับ
ซึ่งถึงแม้ข้อมูลวันนี้จะไม่ได้ลงลึกขนาดนั้น แต่ก็เป็นประเด็นที่จุดประกายให้คนที่ใส่ใจสุขภาพจริง ๆ เนี่ย ไปศึกษาต่อได้เลยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ
ใช่เลยครับ น่าสนใจมากๆ น่าจะหาข้อมูลกันต่อได้เรื่อย ๆ เลย เอาละครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกแนวทางการกินไขมันดี ตามช่วงเวลาและวิธีปรุง จากข้อมูลไขมันดี วิธีกินเพื่อสุขภาพ ที่เรียบเรียงโดย @Touch อ้างอิงคุณหมอภัทรพุทธายะ กันไปพอสมควรเลย หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็จุดประกายแนวทางใหม่ๆ ในการจัดการเรื่องไขมันในชีวิตประจำวันกันนะครับ
ค่ะ ยินดีที่ได้ร่วมพูดคุยกันค่ะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ